สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ใช่ช่างไฟนะครับแล้วรู้สึกว่าการใช้มิเตอร์วัดไฟเนี่ยมันยากมันเหมาะสำหรับช่างนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยขอให้มีตัวนี้ไว้ครับตัวทดสอบปลั๊กไฟภายในบ้านครับตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยเช็คว่าปลั๊กไฟภายในบ้านเราเนี่ยมันต่อไว้ถูกต้องไหมหรือว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแล้วตัวนี้มันใช้งานง่ายครับเพียงแค่เราเสียบเข้าไปในปลั๊กแล้วก็อ่านค่าได้เลยเนี่ยครับเราเสียบเข้าไปในปลั๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะฟ้องเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะอย่างตัวนี้เนี่ยมันขึ้นไฟดวงแรกหนึ่งดวงนะครับเราก็มาดูที่ตารางครับอย่างเนี้ยสายกาวไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยถ้าสายกาวหลุดสายกาวหลวมเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะฟ้องเลยนะครับเนี่ยถ้าขึ้นสีแดงสองดวงแรกนะครับปกติพวกนี้ครับสายนิวตันไม่มีหรือขาดพวกนี้สายลายสลับกับสายกาวเนี่ยครับมันจะบอกเราทั้งหมดเลยนะครับถ้ารายการไหนเราแก้ไม่ได้เราก็เรียกช่างรายการไหนที่เราแก้เองได้เราก็ทำเองได้เลยอันนี้มันสะดวกสบายครับเนี่ยแนะนำให้มีติดบ้านไว้นะครับอย่างน้อยเนี่ยเราเช็คเดือนละครั้งก็ยังดีแล้วตัวนี้ราคาไม่แพงเลยครับเมื่อเทียบกับความปลอดภัยนะครับของคนภายในบ้านนะครับก็แนะนำให้มีติดบ้านไว้นะครับอย่างน้อยสักอันนึงก็ยังดีครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไปให้ที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้นะครับ